สุนิษาที่ชอบเที่ยววันนี้ เราพาไปเที่ยวที่ทุ่งกะมังกันค่ะ
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
ทุ่งกะมังเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะคะ ที่จังหวัดชัยภูมิ เราเดินทางมาจากโคราชนะคะ ก็ประมาณ 5 ชั่วโมงได้ จากทางเข้ามาบนทุ่งกะมังนี้นะคะ ก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ระยะทางไม่ไกลนะคะ แต่ว่าด้วยถนนที่ขรุขระทำให้ต้องขับช้านิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดชมวิวบนทุ่งกะมังนะคะ เป็นลานกว้าง อากาศก็กำลังดี ลมก็เริ่มเย็นแล้วค่ะ เราเคยมาที่นี่ตอนที่เราเรียนมหาลัยนะคะ เป็นวิชาทรัพยากรธรรมชาติ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ตอนเช้าจริงๆเขาก็จะมีให้เดินดูนกด้วยล่ะ ตอนเย็นนะก็จะมีการขับรถพาเดินดูสัตว์ส่องสัตว์นะคะ บรรยากาศรอบข้างนะคะ 360 องศาก็คือเป็นวิวภูเขาทั้งหมด มันสบายตามากเลยค่ะทุกคน คนดูนี่นะคะ บริเวณนี้นะคะเป็นลานโล่งค่ะ แต่ว่าเขาห้ามใช้โดรนบินนะ เพราะว่าเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า เราได้จอดรถแล้วเราก็เดินเล่นบริเวณนี้นานอยู่พอสมควร ปกติแล้วจะมีต้นไม้ที่เป็นรูปหัวใจที่เป็น signature ของที่นี่ล่ะ ที่นี่นะคะเขาจะปล่อยให้สัตว์อยู่อย่างเป็นธรรมชาติเลยนะทุกคน และธรรมชาติที่เนี้ยก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือยังคงความเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์มากๆ แล้วเราก็ได้เห็นน้องกวางแล้วก็ลิงด้วยนะทุกคน เราถามพนักงานในนั้นนะคะ เขาก็ยังบอกว่ายังพอจะมีช้างนะคะที่มาเดินบริเวณนี้ แต่ว่าก็ไม่ค่อยเห็นแล้ว เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนั้นนะคะ มันจะครอบคลุมอำเภอทั้งหมด 3 อำเภอนะคะ ก็คืออำเภอคอนสาร เกษตรสมบูรณ์ แล้วก็หนองบัวแดงค่ะ และที่นี่นะคะก็ยังมีสัตว์ป่า ค่อนข้างที่เยอะด้วยเช่นกัน เพราะว่าเราติดตามเพจของอาเชอร์นะคะ เขาจะถ่ายรูปสัตว์ป่าที่อยู่ในทุ่งกะมัง ทุกคนสามารถไปติดตามเพจได้นะ มีภาพที่สวยมาก เราพยายามเดินเล่นเก็บภาพอยู่ที่นี่ เพื่อให้ได้ภาพที่เยอะที่สุด เพราะว่าอยู่ที่นี่แล้วมันสบายใจสบายตามากเลยทุกคน ทั้งความเงียบแล้วก็ภูเขาล้อมรอบ แล้วเขาก็มีบริเวณที่เป็นสะพานไม้แบบนี้นะคะ ขึ้นไปชม บนหอ ดูธรรมชาติได้ค่ะ จริงๆเขามีเส้นทางธรรมชาติแต่เราจะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อให้นำทางไปด้วยนะคะ พอมองวิวจากด้านบนลงมา ก็ให้ภาพบรรยากาศวิวที่สวยมากเช่นกัน ไม่แพ้กับการที่เราอยู่ด้านล่างเลยล่ะ ตรงนี้แบบลมเย็นสบายมากๆ ท้องฟ้าก็สวย วิวก็สวย ลมก็เย็น แทบไม่อยากจะกลับไปไหนเลย อยากจะอยู่ตรงนี้นานๆ แต่ตรงนี้นะคะ ทุ่งกะมังเนี่ย ตอนกลางคืนดูดาวแล้วแบบมองดาวได้เต็มฟ้า เต็มดวง เต็มระยิบระยับบนท้องฟ้าสวยสุดๆ แต่ถ้าเรามากางเต็นท์ตอนกลางคืนเนี่ย ก็จะได้เห็นวิวนั้นนะ เดี๋ยวเรากลับมาใหม่นะ พอกำลังจะกลับ น้องกวางก็มาโชว์ตัวกันเป็นฝูงเลยค่ะทุกคน ดูสิ น้องน่ารักมากๆเลย บ๊ายบายนะเจ้ากวาง แล้วเดี๋ยวมาใหม่นะครับ เดี๋ยวมาใหม่นะ ทุ่งกะมัง